สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิกำลังจะไป Switzerland
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Mini Couple
mini couple และก็เป็นอีกครั้งนะคะที่เรากลับมาประเทศ Switzerland เย้ เป็นครั้งแรกของหนูนากับสวิตในหน้าร้อนต้องบอกเลยว่าตื่นเต้นมาก เป็นครั้งแรกที่จะได้เห็นคือเป็นความใฝ่ฝันเวลาเรามองหน้าจอคอมพิวเตอร์เนาะเราจะเห็นภูเขาที่เป็นหิมะและข้างล่างที่เป็นทุ่งหญ้าสวยๆหวังว่าจะได้เห็นสักครั้งและครั้งนี้ค่ะ เราจะได้มาเห็นสิ่งนั้นกับตาตัวเองกับเทือกเขาเอลป์ของ Switzerland ค่ะ
ฮัลโหล
อรุณสวัสดิ์ค่ะ
Day one ครับผม in Switzerland นะฮะ
มาถึงแล้วค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคุณโจ
อยู่ตรงสถานีรถไฟส่วนกลาง เขาเรียกว่าเป็น center หลักของสถานีรถไฟของซูริก
ซูริก ซูริกที่เรารัก
อืม ซูริกเป็นเมืองที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศ Switzerland นะครับ และเป็นศูนย์กลางของระบบขนส่งมวลชนของประเทศนะครับ โดยเมืองนี้เนี่ยเป็นที่ตั้งของสนามบิน และสถานีรถไฟฟ้าที่ใหญ่สุดครับ การเดินทางในซูริกนะครับต้องบอกเลยนะฮะว่าสะดวกสบายมากๆนะครับ สามารถเดินทางได้ทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรถบัสนะครับ รถไฟหรือว่ารถรางครับ ต้องยอมรับจริงๆนะครับว่าระบบขนส่งสาธารณะของเขาที่นี่เนี่ยทำตอบรับประชาชนของเขาแล้วก็นักท่องเที่ยวได้อย่างดีเลยครับ จุดหมายของเราในเช้าวันนี้นะครับนั่นคือมหาวิทยาลัยซูริกครับ มหาลัยนี้เนี่ยถือว่าใหญ่ที่สุดใน Switzerland นะครับ และต่อด้วยเราจะไป Kunsthaus ซูริกครับ ก็เป็น museum ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดใน Switzerland นะครับ มีการจัด live session นะครับ ถือว่าเป็นไฮไลท์สำหรับสายคอนเทนต์ที่ไม่ควรพลาดนะครับ บอกเลยนะครับว่าที่นี่เขาให้เข้าชมฟรีทุกวันพุธด้วยนะ เลิศ
นั่ง tram ไปกินข้าวค่ะ วันนี้เราจะได้กินข้าวริมแม่น้ำ
แม่น้ำอะไรฮะ แยงซีเกียง
อย่างจริง
เป็นแม่น้ำที่ได้ยินบ่อยที่สุด ก็ไม่รู้ที่ไหนเหมือนกันไม่เคยไป ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สามนะครับที่เรามาเที่ยว Switzerland ครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าน่าจะเป็นครั้งแรกของหนูนานะครับที่มาเที่ยวช่วงซัมเมอร์ ซึ่งบอกเลยนะครับว่าช่วงซัมเมอร์เนี่ยถือว่าเป็นช่วง high season ของชาวยุโรปครับ เพราะว่าอากาศดีมากนะครับ แต่งตัวสบายกลางวันก็ยาวนานมาก เหมาะกับคนเอเชียแบบเราดีกว่านะครับ หรือว่านักท่องเที่ยวก็ตามนะครับ ที่อยากจะมาใช้ชีวิตแบบยุโรปให้มันยาวนาน มา high season ช่วงซัมเมอร์ครับ บอกเลยโคตรจึ้ง
มาแล้วของจูเป็นอะไรคะ main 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 dish
เป็นเนื้อครับ เนื้อน่าทานมากนี่
ของของหนูนาเป็นริซอตโต้โอ้ของจูน่ากินจังเลยอ่ะ
ชิมเลยนะ เดี๋ยวผมหั่นให้
อืม
ออกของกลิ่น
เครื่องเทศอืม
สมุนไพร แล้วก็ออกไปทางเค็ม
แต่เนื้อดี
เนื้อดีจริง
อร่อย ริซอตโต้ อืม
แต่ติดไปทางเค็มนิดหนึ่ง
อืมคำนี้หนึ่งแต่อร่อย
แต่อร่อยนะ
รสชาติที่คิดว่าคนไทยน่าจะชอบ
Bon appétit ครับผม มื้อนี้สวิสวิวอิตาลี
วิวสวยมากเลยค่ะ แล้วคุณไปตากแดดเนาะ
ไม่ใช่มันเป็นร่องเนี่ยก็เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับ เรากินข้าวตรงนี้เสร็จใช่ไหมครับ เดินไปนิดนึงโรงงานผลิตช็อกโกแลต เดี๋ยวพาไปดูกัน และตอนนี้เราสองคนนะครับ ขึ้นบันไดกันมานานมากกำลังจะมาเวิร์กช็อปทำช็อกโกแลตนะครับก็เป็นกรุ๊ปทัวร์เนาะ
ใช่ค่ะ ใช่
มีหลายคนต้องใส่ชุดเชฟด้วยนะจ๊ะ คือแบบคือถ่ายของหนูนาอยู่อะแล้วแบบมันน่ารักเนาะแล้ว pan ไปด้วยไม่หมีตาโบ ไปดูเขา pan ไปของเธอน่ารักเลยนะเนี่ยโอ้โคตร cute อะแล้วเราดูอะ
น่ารักนิ่งนิ่งนิ่งแมว
นาแล้วหมีตาโบ ถ่ายไว้ถ่ายไว้
เฮ้ย
เขาเดินมาเสียสมาธิ
Don't too close.
โอ้ my god เฮงเฮงรวยรวยรวย
ถูกต้อง
Uh, no, wait. From bottom to the top.
เขาบอกว่าดูแล้วอินนี่ไม่รอดไม่รอดแน่
อ๋อผิดทางผิดทาง
Okay, here dark is ready. You can do it.
มีโรงงานแล้วก็มีให้ชิมเหรอ ชิมฟรี ชิมฟรี พอแล้วพอแล้วนิดเดียวพอ เออ
อันนี้เป็นดาร์กช็อกโกแลตนะคะ
มาดูหน่อย นี่ช็อกโกแลตจากตรงนี้เลยนะ อืม มา เป็นไง อร่อยเหรอ
คุณลอง คุณลอง
สอง
All you can eat นะคะ เขาบอกว่าสามารถที่จะหยิบมากินได้เลย แต่ว่าหยิบครั้งละชิ้น
เออ รสชาติไม่เหมือนกันนะ
อืม นี่คือทั้งหมดนะคะ
เจ็ดกี่รส
ทุกรส หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด รส
แปดรสแปดรสชาติ ครับห้าสี่สามสองสวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องมินิครับ เฮ้ย
ขอต้อนรับ <laughs> อย่าโลกกันตอนนี้นะคะ หลังจากที่เรามาออกมาจาก Lindt Chocolate Factory แล้วเราอยู่ไหน
อ่า บนเรือ e-boat ใช่
e-boat ค่ะก็คือเป็นการขับเรือด้วยตัวเองนะคะ
อืม ก็จริง ๆ มันเป็นกิจกรรมที่คนมาเที่ยวซูริกอ่ะเขาก็ทำกันนะ นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็มาอาบแดดที่นี่เนาะ
อืม
ขับเรือเอง แล้วก็จะมีเรือลำเล็กที่ไม่มีแบบหลังคาแบบนี้ก็ด้วยนะ
ใช่
เหมือนอารมณ์แบบเรือเป็ดอะบ้านเราแต่เขาไม่เป็นเป็ดไง
แล้วก็มีนะเป็น
อืม
sail อะเรือใบอะ
เออ
เนาะ
นี่ดีใจนะมาอีกกิจกรรมหนึ่งที่แบบคิดว่าคนไทยแบบเราอ่ะแบบผมเองอ่ะ
เออ
คิดว่าไม่น่าจะได้มีโอกาสมาทำนะ คือเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเรามันสามารถทำได้อ่ะ นี่คือมาซูริกสี่ครั้งแล้วนี่คือครั้งแรกที่แบบได้มาทำก็บิดไปเจอแดดหน่อยนึงเออฝั่งนี้ รีวิวขับเรือที่ Switzerland
You have to open on your hand with your hand.
What's going on now? Is this another breakdown? You and me, should I let go? I do really want to know what's going on now. Is this another breakdown? You and me, should I say so? We're just putting on a show. Oh, oh, oh. What do I know?
เออ
ไปเกาหลีเขาบอกว่า เวลาเราเดินขึ้นเขาถอยหลังอะเราจะเหนื่อยน้อยลง
ถามจริง
เหนื่อยได้ลงไหมฮะ
โกหกไง เหนื่อยนะ
ตอนนี้กำลังจะไปกินข้าวเย็นครับ เวลาตอนนี้ประมาณทุ่มกว่าใช่ไหม
หกโมงสามสิบห้า
พากูรีบขึ้นมาทำไม
หกโมงครึ่ง พระอาทิตย์คือจ้า
พระอาทิตย์ตกดินตอนสามทุ่มครึ่งนะครับ เรามากินข้าวเย็นบนเขาวันนี้นะครับ
วันนี้คือกิจกรรมแบบแน่นๆ จุกๆ ตอนนี้ก็จุกเหมือนกันเพราะหายใจไม่ทัน
คิดว่าวันนี้น่าจะหลับสบาย
ใช่
นี่แหละครับ ก็น่าจะเป็นบรรยากาศไฮไลท์แล้วแหละที่เรามาทานข้าวข้างบนนี้แล้วก็ได้ดูวิว sunset
แล้วก็ดู sunset ใช
ใช่ซึ่งคนที่เห็นจริงๆก็คือน้องตากล้องนะครับ
่
พวกเราหันหน้าเข้ากล้อง เพราะ sunset อยู่ข้างหลังเรา
ใช่
แต่ก็ดีนะบรรยากาศดีมากเลย แล้วก็ผมว่าวายที่มันดีคือบรรยากาศในร้านแหละ
เดี๋ยวพาไปดูพระอาทิตย์ตก
ใช่ค่ะวันนี้ก็คือสวยมากแล้วก็รู้สึกว่าวิวเนี่ย ตรงนี้ที่เห็นเนี่ยก็คือ เรียกได้ว่า ร้อยแปดสิบ องศา
เดี๋ยวปักหมุดร้านอาหารเอาไว้นะให้นะครับผมสำหรับใครอยากจะมานะครับ รับรองว่าน่าจะไม่ผิดหวังนะ มาดื่มไวน์ดื่มเบียร์กับเพื่อนชิลๆนะครับ ได้คุยแลกประสบการณ์กันผมว่าโอเค เนี่ยพระอาทิตย์กำลังจะไปแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับ ว่าสุดท้ายแล้วแสงของวันนี้สุดท้ายจะเป็นยังไงไปดูกันครับ
I wish for more, a way to sweep you off the
และตอนนี้เราอยู่กันที่สะพานที่เขาบอกว่าเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของที่ซูริกนะคะ และที่สำคัญเป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คที่ถ่ายภาพยนตร์เรื่อง Crash Landing on You ด้วย ก็คือเป็นวิวหอนาฬิกา ที่จะมองเห็นว่าแบบยืนอยู่แล้วก็เป็นวิวนาฬิกาตรงเนี้ย
เป็นโบสถ์ใช่ไหม
ใช่ กับอีกอันนึงที่เป็นยืนแบบเหมือนเดินเดิน น้องอยู่ฝั่งตรงข้ามแล้วพี่เดินข้ามสะพาน
Kommer du att stanna kvar? Kan du ge mig något svar? Eller slutar vägen här? Kommer du att stanna kvar? Eller kommer du att gå?
ก็มาเดินเล่นในเมืองมิลานเล็กน้อยนะครับ ก่อนที่จะ
เดินเล่นในซูริก
เดินทางย้ายไปอีกเมืองหนึ่ง ก็เดี๋ยววันนี้ช้อปปิ้งสักพักเลยเดี๋ยวพาไปดูไฟทาก
Flagship Store
นะก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่คนไทยมาแล้วต้องแวะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าน่าจะได้ซื้อกระเป๋ากลับไปเพราะบางรุ่นมันไม่เข้าไทยอ่ะ
ใช่
มาแล้วเราสองคนเข้ามาในไฟทากแล้วนะครับ รุ่นที่มันจะหายากๆส่วนใหญ่คนก็จะมาแบบนี้ครับมาเราไปดูเป็นกล่องตรงนี้เนาะตรงนี้ก็คือคนก็จะมาเปิดดูนะครับ ว่ามีตัวหนังสืออะไรยังไงบ้างครับ ทั้งหมดตรงนี้น่าจะมีสี่ชั้น
When you're picking up the pieces and crying out to Jesus, saying, Lord, why did I love one man so much?
อยากมีคำถามมาถามเพื่อนๆว่าตอนนี้ไฟทากที่ไทยเพื่อนๆคิดว่ามันยังฮิตอยู่ไหม
อืม
เออส่วนตัวผมเองไงคิดว่ามันเป็น product ที่ยังอยู่ยาวๆเป็นอมตะนะ
อืม
คือกลายเป็นว่าพอมันฮิตแล้วมันติดเทรนด์ไปแล้วอะน่าจะเอาออกยากมากเลยเป็นอีกหนึ่งกระเป๋าที่แบบประโยชน์มันเยอะแล้วเขาใช้สรรพคุณจากอ่าเขาเรียกผ้าใบจากรถบรรทุกเก่าๆมาใช้แล้วแบบเขาแบบ
อืม
reuse ของได้ดีมาก
อืม
เมืองต่อไปที่พวกเราจะเดินทางไปนั่นคือเมืองลักซ์นะครับผมที่ตั้งอยู่ในกราบุนเดน region นั่นเองนะครับซึ่งเราจะเดินทางโดยรถไฟนะครับจากซูริกไปลงที่คัวโดยเราจะใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนิดๆนะครับและนั่งรถบัสไปต่ออีกประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับก็จะถึงโรงแรมที่เราจะพักคืนนี้แล้วครับนั่นก็คือ Rock Resort Hotel นั่นเองครับ เมื่อกี้เราเดินทางจากซูริกนะชั่วโมงครึ่งมาที่เมืองเชอร์แล้วก็นั่งรถบัสต่อมาอีกครึ่งชั่วโมงมาถึงที่นี่นี่อยู่บนเขาเลยนะคือตอนนี้เราอยู่ที่
อืม อืม
Rock Resort ก็เดี๋ยวดูว่าตรงนี้สามารถทำคอนเทนต์อะไรได้บ้างหรือเปล่าเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราก็ต้องแพ็คกระเป๋าแบบ door to door ไปอีกโรงแรมหนึ่งอยู่ดีแล้วก็ move ตั้งแต่เช้าแต่พรุ่งนี้กิจกรรมแน่นมากนะครับขี่ม้าขึ้นเขาอะไรอีกหลายอย่างเดี๋ยวไปดูกันนะครับ จริงๆ แล้วต้องบอกนะครับว่า Rocks Hotel เนี่ยเขาขึ้นชื่อเรื่องสกีรีสอร์ทในช่วงฤดูหนาวนะครับเหมาะสำหรับคนที่อยากจะมาเล่นสกีที่นี่นั่นเองนะฮะส่วนหน้าร้อนเนี่ยเขาทำอะไรกันเขาก็เปิดบริการปกตินะครับผมแต่ว่าจะเน้นไปที่กิจกรรม outdoor นั่นเองนะครับก็จะมีลานกิจกรรมตรงกลางที่ผมชอบมากเลยตรงนี้นะครับมีทั้งการเล่นสเก็ตบอร์ดนะครับขี่จักรยานยิงธนูเดิน trail อาบแดด คือทุกอย่างอะที่คิดว่าจะทำให้พักผ่อนได้อยู่ที่นี่ครบจบที่เดียวเลยนะครับผม เหมาะมากๆสำหรับคนที่จะมาฮันนีมูนหรือว่ามาเป็น family นะครับโอ้โหดีจริงๆอ่ะอันนี้อยากจะกลับไปอีกหลายๆรอบเลยนะครับ
On ฮัลโหล อรุณสวัสดิ์ค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ที่เราขึ้นเมื่อเมื่อวานเราไปที่ Rock Hotel มาใช่ไหมวันนี้เรานั่งรถบัสต่อมา
อืม
ที่นี่เขาเรียกว่ากอมาเซนี่ข้างหลังเซได้แปลว่าทะเลสาบนะคะคุณนกบอกไว้เหรือที่นี่เราจะ
อืม อืม เซหรือซี
search ว่าทะเลสาบกอมาก็ได้
ก็น่าจะเป็นจุดที่ถ้าใครมาที่นี่แล้วก็ต้องแวะเนาะ
วันนี้ตอนเช้านะคะ เราจะพาทุกคนไปที่แกรนด์แคนยอนของ Switzerland
ครับผม
สวยมากอยากเห็นของจริงสุดๆ
ไป
I look out across the water. I smell the salt and feel the breeze.
ไม่น่าเชื่อ
โอ้
ฝรั่งแบบตกใจเลย
ฝรั่งหัวเราะเลย
มันมันมันว้าวจริงนะครับนี่ข้างหลังคือกอมาซี
อุ้ยสวยมาก สีแบบเนี้ยทุกคนเห็นอย่างเงี้ยคือสีแบบนี้นะทุกคน
สีจริง
สวยชิบเป้ง
อันนี้ยังไม่ได้ลงไปข้างล่างนะ
ใช
ก็ถ่ายรูปแค่ตรงนี้เองแต่ไม่รู้ว่าเดินไปได้หรือเปล่านะ
่
แต่ถ้าเดินไปได้คือคงสุดๆเลยอะ ไป
โอ้
สวยจริง สวยจริงสวยจริง
ไปไป ทะเลสาบกอมานะคะ หรือว่ากอมาซี ทะเลสาบมหัศจรรย์สีเทอร์คอยซ์ที่ตั้งอยู่กลางป่าไม้ขนาดใหญ่ในภูมิภาคเทือกเขาเอลป์ ที่นี่เนี่ยค่อนข้างสงบเนื่องจากเป็นสถานที่พักผ่อนของชาวสวิสในฤดูร้อน ที่นิยมมาทำกิจกรรมต่างๆ เช่นว่ายน้ำ ปิกนิก ปั่นจักรยาน หรือว่าเดินเขา รวมถึงนั่งรถม้าให้ feel แบบยุโรปสุดๆไปเลยค่ะ
รถมานี่เหม็นตดมาด้วยนะครับ บอกเลย อย่าไปนั่งข้างหลังนะเหม็นจริง
โอเค
เราสองคนนะครับก็ ลงจากรถม้ามาแล้ว ตอนนี้ก็มาต่อที่แกรนด์แคนยอน เคยได้ยินแต่แกรนด์แคนยอนที่ไหนนะ เชียงใหม่ปะ ใช่ไหมใช่ไหมน้อง
อเมริกา อันนั้นน่ะคือ
อาริโซนา
เอออาริโซนานั่นมันคือ
อ้าวเชียงใหม่ก็มีเดี๋ยวแปะรูปเลย
เดอะเชียงใหม่ก็มีด้วย แล้วก็อันนี้เป็นแกรนด์แคนยอนที่สวิสเขาบอกว่าสวย
เออ เออ ทริปนี้ unseen จริงบอกเลยว่าโคตร
จริง
unseen เพราะว่าเราไม่ได้มีโอกาสจะมาสวิตที่แบบคนท้องถิ่นเขามาเที่ยวแบบนี้จริงๆนะ
ใช่
มันเป็นที่ที่แบบสำหรับคนท้องถิ่นเลยนักท่องเที่ยวจะรู้จักน้อยมากไป
อืม
Chooses when and where to blow. The sun is gonna rise each and every time. And I've still got Tennessee on my mind.
ตอนนี้
เมืองเมืองซึมซึมอ่ะ
พี่จูเล่าให้ฟังซิว่าตอนนี้เราอยู่ตรงไหน
เราอยู่ข้างหลังโรงแรมเราครับ ก็เป็นทางที่กำลังจะมาเล่นสไลเดอร์ที่ใหญ่ที่สุดที่เราเห็นตอนเนี้ยนะฮะ
อ๋อ
ก็เดี๋ยวสไลด์ลงไป นี่เราอยู่ชั้นบนสุดด้วยนะ แต่ว่าตรงนี้ก็สามารถเดินแบบเขาเรียกว่า
เออ
tree walk เนาะ ก็คือจะเป็นเดินเข้าป่าไปเดินชมป่าเขาหลังโรงแรมเราเนี่ยนะ
<laughs>
ถามเขาเพราะว่าอะไรรู้ไหม
เพราะอะ
ระหว่างที่ผมเดินกับเขาผมรู้สึกว่าผมกับเขาเนี่ยเหมือนพ่อกับลูกในการ cast character หนังสักเรื่องเนี่ย
จริงแล้วมาเดินป่าด้วยกัน
ดูดิ เออแล้วแบบพ่อพาลูกมาเดินป่า
เหมือนจริง
เหมือนหน้าเหมือนผมเป็นลูกเขาอะไป
มาด้วยกันใช่ไหม
ใช่
<laughs> You look similar.
Look similar.
Yeah.
<laughs>
<laughs> ตอนนี้เราเดินมาถึงจุดเขาเรียกว่าเป็นจุดตรงกลางจุดนี้เป็นจุดชมวิวซึ่งเขาบอกว่าสวยซึ่งสวยจริงผ่านไปก็จะมีภูเขานะคะแล้วก็เป็นหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าน้องจูซึ่งควรจะต้องมาทำงานด้วยกันนะเล่นดูเด็กชายกรวิทย์เล่นไม่พักเลยจอยทุกฐาน เออสวยค่ะก็คือเป็นทางเดินแล้วระหว่างทางเขาจะมีเป็นพวกแบบเป็นแนะนำว่าเอ้ยมันเคยมีสัตว์อยู่ตรงนี้น่าสัตว์ประเภทไหนบ้างเขาบอกว่าที่เขาให้มีแบบนั้นอ่ะเพื่อที่จะ
ทำให้เด็กไม่เบื่อ
เอ้ยสวยไหมตรงนี้
สวยสวยแต่นี่ครึ่งทางยังไม่ถึงครึ่งทางเองนะครับอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วก็ตรงยาวไปลงหมู่บ้านเลยตีว่าไปไปกลับสักสองชั่วโมงอ่ะเดี๋ยวกลับไปเล่นสไลเดอร์ที่สูงที่สุดกันก่อนนะครับผมไป
อันนั้นคือสุดทางเนาะ ได้ค่ะ
go เป็นคนแรกให้ไปครับ ไปนะ go ไม่น่ากลัวเลย จริงๆไม่ตะโกนออกมาเลยว่าไม่น่ากลัว
A few moments later.
อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน เป็นอรุณสวัสดิ์ที่วันนี้ต้องบอกเลยว่า ตื่นเช้าที่สุดในทุกๆวันนะคะ วันนี้ตื่นเจ็ดโมงของที่นี่ เพื่อที่ว่าเราจะต้องมาให้ทันกับรถไฟ Glacier Express ค่ะ ตื่นเต้น อยากจะรู้เลยนะคะว่าเป็นยังไงจริงๆเขาบอกว่าเป็นรถไฟสายที่สวยที่สุด มันจะเป็นสองช่วงเนาะ ช่วงหน้าร้อนกับช่วงหน้าหนาว ช่วงหน้าหนาวเราก็จะเห็นเป็นแบบหิมะตลอดทาง แต่หน้าร้อนเนี่ยกำลังตื่นเต้นว่ามันจะออกมาเป็นยังไงค่ะ แต่ระหว่างที่เราคุยกันอยู่พี่จูวิ่งไปเข้าห้องน้ำนะคะ นั่งรถบัสเมื่อกี้แกบอกว่าสุดจะทนแล้วจริงๆ
นี่โบกี้ของเรานะครับก็เนี่ยครับมาอยู่แพลตฟอร์มแล้วเดี๋ยวจะเดินทางตอน เก้าโมงยี่สิบหก เนี่ยจะเป็นโดมใสๆนะเดี๋ยวเข้าไปดูกันนะครับว่าข้างในบรรยากาศยังไงแล้วก็มันดีนะมันก็จะมีโลโก้ติดเลยว่าเป็น Glacier Express สั่งอาหารได้ด้วย go
ตื่นเต้นตื่นเต้น Glacier Express เป็นรถไฟที่วิ่งช้าที่สุด แต่เส้นทางเนี่ยสวยงามเป็นอันดับต้นๆของโลกเลย Glacier Express เป็นรถไฟท่องเที่ยวระหว่างสองเมืองตากอากาศหลักๆของสวิสก็คือเมืองเซอร์แมทและเมืองแซงโมริตโดยจะใช้เวลา แปด ชั่วโมง แต่วันนี้เราจะนั่งแค่ สี่ ชั่วโมงค่ะไปลงที่บริกเพื่อที่จะไปเทือกเขาเอ็กกิสฮอน เขาจอดให้เราอ่ะลงมาถ่ายรูปแค่ ห้า นาทีเท่านั้นกับวิวสวยขนาดนี้นะคะ แต่ตอนนี้ต้องรีบขึ้นแล้วเพราะว่า
เดี๋ยวตกลงไป
เดี๋ยวเราจะไม่ได้ขึ้น <laughs> สวยมากอย่าบอกดูโคตรสวย เมื่อกี้จังหวะดีมีรถไฟอยู่หน่อยนึงด้วยนะคะ ขึ้นขึ้น Glacier Express อ่ะ คุณจะไม่มีทางได้หลับเพราะว่าคุณจะแบบต้องถ่ายตลอดเวลาใช่ไหม
ออโต้ โมมอน ใช่
เนี่ยเขาคุยงานอยู่คุยอะไรกันอยู่
ขอโทษขอโทษขอโทษ
พี่จูเลยเออ
เธอพูดดังไงมันก็เข้าไมค์อยู่ดี
ไม่ต้องยุ่ง และความพิเศษอีกอย่างของเจ้ารถไฟ Glacier Express นะคะ ก็คือหน้าต่างและเพดานเนี่ยจะเป็นกระจกใสทำให้เราเนี่ยได้เสพธรรมชาติได้แบบจุใจเลยค่ะ ที่สำคัญเรายังสามารถจองมื้ออาหารล่วงหน้าได้ด้วย แต่เนื่องจากช่วงที่เราไปเนี่ยเป็นช่วง high season รถไฟจะค่อนข้างเต็มเลยต้องจองที่นั่งกันล่วงหน้ามาก่อนนะคะ ใครที่จะมาเนี่ยอาจจะต้อง recheck กันดีๆนิดนึงนะ
ไปไหนครับพี่จู
เรากำลังจะขึ้นเขา อิกิสฮอนครับ เราจะไปด้วยการนั่งรถกระเช้าขึ้นไปนะครับผม เดี๋ยวขึ้นไปนะครับ ใช้เวลาประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะ เขาบอกครึ่งชั่วโมงนะว่าสวยมากแล้วสูงมาก แล้วก็ยังมีหิมะอยู่เพราะฉะนั้นแล้วมาทริปสวิตครั้งนี้ก็ได้เห็นหิมะด้วยนะ เออ เดือนมิถุนายนเพื่อนๆ ช่วงระหว่างจะเปลี่ยนไปเป็นหน้าร้อนนะครับ ยังพอมีหิมะบนเขาอยู่บ้าง เดี๋ยวไปดูกันฮะ โก โอ้
อ้าว ฝั่งนี้ the white one เอา เอาส่งเขินไปแล้วเขินไปแล้ว
เกือบไม่ได้ขึ้น ไปเลยครับ
เย็นอยู่เด้อ
ตะโกนสักหน่อยเอ็กกี้ฮอน
เอ็กกี้ซอนตะโกนทำไมนะ เหยียบแล้วเราเหยียบแล้ว
ถูก
เหยียบเอ็กกี้ซอนแล้ว
สองศูนย์นะ
เหยียบเอาน้องเหยียบเอา
เล่นแล้วกล้องไม่รับด้วย
เออเล่นแล้วก็ไม่เห็นกูด้วย
จังหวะโคตรไม่ได้เขาก็ตัดผ่านอีกทีนึง
เอาไหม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 
อ้าวยังไงนะ
เหยียบเอ็กกี้ซอนแล้วค่ะทุกคน ถึงแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่ยอดเอ็กกิสฮอนนะคะ เพื่อที่จะมาดูข้างหลังเราคืออะไรคะ
ไอเลสกาเซียครับผมก็เป็นธารน้ำแข็งที่ยาวกว่า
สวยมาก
ยี่สิบ กิโลนะ เออ ก็เป็นจุดที่ยังไม่ popular เท่าไหร่สำหรับคนไทย แต่คิดว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้เนี่ย คนไทยน่าจะมาเยอะเลยแหละ คิดว่า
ใช่ เพราะเป็นสถานที่ที่
อืม เพราะว่าดูคลิปเรานี่ไง
เอ้ย
ผมว่าถ้าเกิดเราไปจุงฟาวเนี่ยเราเคยไปแล้วเนาะจุงฟาวกับเมทาฮอร์นผมว่าจุงฟาวคนเยอะใช่ไหมเมทาฮอร์นก็เยอะมากกว่าจะเดินทางมันค่อนข้างลำบากนิดนึงแต่ที่นี่ผมว่ามันค่อนข้างที่จะเงียบกว่า
อืม อืม อืม
แล้วก็ได้เห็นธารน้ำแข็งด้วยเลิศอ่ะพูดสักหน่อยสิ
เรียกได้ว่าเป็นธารน้ำแข็งที่ถือได้ว่ายาวที่สุดเลยนะ
อืม
ยาวที่สุดในโลกเลยตั้ง ยี่สิบสาม ใช่ไหม ยี่สิบสาม กิโลเมตรอะเขาบอกว่า ยี่สิบสามแล้วนะ
อืม
เป็นธารน้ำแข็งที่แบบยาวมาก แล้วจะเห็นเห็นปะเป็นริ้ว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 น้ำแข็งนะคะ ตอนเด็กๆเราก็เคยได้เรียนใช่ไหมฟยอร์ดเอย
อืม
glacier เอยแล้วนี่คือเพิ่งได้มาเห็นของจริงอะ
อืม
สวยจริงๆอะสวยสวยมากเลย
และนี่น่าจะเป็นจุดสูงสุดที่สุดในทริปนี้ของพวกเราแล้ว
อืม
ก็เลยอยากจะแบบบอกให้ทุกคนได้รู้ว่า ถ้าได้มารุ่นนี้ก็อย่าลืมมาแวะที่นี่
ใช่ค่ะ
อืม สวยสวยจริงนะ
สวยจริงๆ เขาบอกว่าในอนาคตเนี่ยที่นี่จะมีสถานีเยอะขึ้น
ครับ
แล้วก็อาจจะแบบเปิดรองรับนักท่องเที่ยวได้มากขึ้น ก็อยากจะแนะนำให้คนอ่ะมาเห็นที่นี่เยอะๆ เพราะที่จุงฟาวเนี่ย
อืม
ก็เราก็เห็น glacier เหมือนกันแต่เห็นน้อย แต่ที่นี่เขาอยากจะโฆษณาว่าแบบเอ้ยมันเป็นที่ที่เห็น glacier ได้เยอะนะ อยากจะให้ทุกคนได้มาดูกัน
ใช่ แต่เหนือสิ่งอื่นใดวันนี้เรามากับดวง
จริง
เพราะว่าฟ้าเปิด <laughs>
จริง อากาศดี อากาศเป็นไงดีวะ
อากาศเหรอ ไม่หนาวเท่าไหร่เนาะ
ก็เย็นเย็นหนาวอะสำหรับหนูนาคือหนาว
เออ เหมือนเปิดตู้เย็นที่บ้านประมาณนั้น
ขนาดนั้นเชียวเหรอ
<laughs> หลอกหลอก
ขนาดนั้นเชียวเหรอ
ก็ก็เย็นเย็น
เออ
สำหรับการแต่งตัวแนะนำให้ใช้สีสดๆไปเลย
อืม จริงค่ะ
อืมมาเจอหิมะสีแดง
อย่างเช่นสีแดง
สีส้ม สีเขียว สีอะไรที่มันตัดกับหิมะ แล้วก็ท้องฟ้าเนี่ยผมว่าถ่ายรูปสวยนะครับผมอืม
อืม อืม
และทริปนี้นะครับผมเป็นการเปิดเส้นทางใหม่ๆในการเที่ยว Switzerland นะครับกับ QualityExpress นะครับผม Switzerland นะครับผมไม่ว่าจะมาฤดูไหนก็ทำให้เราเนี่ยหลงรักได้ไม่ยากนะครับเพราะว่าแต่ละฤดูเนี่ยก็จะมีมนต์เสน่ห์ที่แตกต่างกันไปนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับผมอย่าลืมติดตาม อี พี สอง ครับ อี พี หนึ่ง จบไปอย่างรวดเร็วนะ อี พี สอง บอกเลยนะครับมีไฮไลท์ peak ๆอีกเยอะเลยนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ช่อง mini couple ด้วยนะครับผมไปแล้วครับเจอกันใหม่ครับ